วันนี้มาดูวิธีการหุงข้าวบัสมาติกนะ ก็หุงไม่ยากค่ะ ก็เหมือนหุงเหมือนข้าวบ้านเราอะค่ะ แต่ว่าต้องนำข้าวไปแช่น้ำก่อนนะ ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ ข้าวที่นุ่นเลือกก็จะเป็นคุณภาพดีนะคะ พรีเมียมเลย หุงไม่นานก็จะนุ่มแล้วก็เม็ดก็จะยืดอะค่ะ ข้าวมันมีหลายเกรดเนาะ แต่ว่าเราต้อง แต่ของนุ่นคือเกรดดีเลยค่ะ <laughs> เกรดพรีเมียมเลยนะคะ หุงแป๊บเดียวก็ยืดนะคะ เม็ดมันจะยืดนะคะ คุณสมบัติของข้าวบัสมาติกเนี่ย ก็จะมีค่าน้ำตาลต่ำ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีน้ำตาลเลยนะ ก็คือค่าน้ำตาลมันต่ำอะค่ะ แล้วก็มันกินแล้วย่อยง่าย ขับถ่ายดีนะคะ ในสมองคนเราอะต้องการน้ำตาลอยู่นะคะ ถ้าขาดน้ำตาลนะคะ สมองเสื่อมนะ ถ้าขาดแป้งวันหนึ่งเราไม่ได้กินแป้งนะ จะรู้สึกหงุดหงิดมากนะคะ เรากินข้าวเนี่ยกับสมุนไพรนะ มันจะช่วยยับยั้งการลดการดูดซึมของอินซูลิน แล้วก็ช่วยลดค่าน้ำตาลในเส้นเลือดนะคะ ฉะนั้นจึงไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเราเอาข้าวบัสมาติกเราไปกินกับกะเพราหมูกรอบอะไรเงี้ยนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่า double triple นะคะ โหลดน้ำตาลเยอะมาก แล้วก็ไขมันเยอะมากๆค่ะ มาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ก็ใกล้จะได้ยกลงแล้วนะคะ เพราะว่าข้าวมันยืดแล้วนะ หุงแป๊บเดียวเท่านั้นเองค่ะ ก็นำมารินน้ำออกนะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าใครจะล้างน้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะ แต่ว่านุ่นไม่ล้างเพราะว่าก็คือไม่อยากใช้น้ำประปานะคะ <laughs> ก็นุ่นก็ไม่ล้างค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปอังไฟก็เสร็จแล้วค่ะ จบแล้ว ง่ายมาก หุงง่ายมาก แล้วก็สุกง่ายมาก นิ่มง่ายมากค่ะ เพราะว่าเราเลือกข้าวบาสมาติกที่คุณภาพเกรดพรีเมียมเลยอะค่ะ ง่ายมาก ใครบางคนบอกว่าหุงข้าวบาสมาติกยังไง หุงยากไหมนะคะ วันนี้นุ่นมาหุงให้ดูแล้วนะ หุงง่ายสุดๆ ชอบมาก นุ่นชอบมากเลย เพราะว่ามันง่ายต่อชีวิตมากเลยค่ะ เม็ดก็จะยาวๆนะคะ เอามาอังไฟ ไฟเบาๆ อังแป๊บเดียวเองก็กินได้แล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องอังก็ได้ ทิ้งไว้เขาก็จะเซตตัวของเขาเองอะค่ะ ข้าวบาสมาติกกินกับอะไรก็อร่อยนะคะ เพราะว่าจะนิ่มแล้วก็ละลายในปาก ย่อยง่ายขับถ่ายดีนะคะ ถ้าใครสนใจนะ นุ่นจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ